ที่ คนเสื้อแดงเคยชุมนุม พี่น้องหลายคนในที่นี่ ล้วนเป็นคนเสื้อแดงมาตลอด คนเสื้อแดง ไม่ได้จำเป็นจะต้องยึดอยู่กับพรรคเพื่อไทย คนเสื้อแดง ไม่ได้จำเป็นจะต้องใส่เสื้อสีแดงตลอดไป แต่คนเสื้อแดง มันอยู่ที่จิตวิญญาณ มันอยู่ที่หัวจิตหัวใจหาใช่สีเปลือกนอกกายไม่ พี่น้องเดินตามกันมาเรื่อยๆเดินตามรถขบวนมา เราจะเดินไปที่สี่แยก เพื่อย้ำเตือน ให้เขารู้สึกว่าประชาชนอยู่ตรงนี้เป็นหัวหมู่บ้าน คนเสื้อแดงเป็นแล้วเป็นตลอดชีวิตไม่ว่าเลือกพรรคการเมืองใดก็ตาม แต่พรรคการเมืองที่เราจะไม่เลือกคือพรรคเผด็จการใช่ไหมพี่น้อง เราจะอยู่แค่ฝ่ายประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง เราจะยึดอุดมการณ์สู้เพื่อประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง เราจะเรียกร้องความยุติธรรมให้เพื่อนเราที่ตายใช่ไหมพี่น้อง ความเจ็บปวดมันยังอยู่ ประชาชนยังโต้ ปองดองอะไรความยุติธรรมไม่มีสามัคคีอย่าหวัง จะมาปองดอง จะมาให้ลืมก็ลืมได้ยังไงในเมื่อประชาชนคนที่ตายยังไม่ได้เศษเสี้ยวของความยุติธรรมเลย ตายเก้าสิบเก้าพิสูจน์แล้วสามสิบสามคมกระสุนทหารทั้งนั้น ไหน คนรับผิดชอบ ไหน คนที่ถูกมาลงโทษ ทุกวันนี้ยังไม่เห็นหัวแม้แต่คนเดียว แล้วจะให้พวกกูปองดองได้ยังไง ในเมื่อพี่กูตาย แม่กูเจ็บ เพื่อนกูสูญสิ้นอิสรภาพพูดง่ายแค่ว่าปองดอง ให้ลืม อยู่กับปัจจุบัน ความเจ็บปวดยังอยู่สามัคคีก็อย่าหวัง คนตาย ตายแล้วพูดไม่ได้ ภารกิจของเราในวันนี้คือพูดแทนคนตายเรียกร้องความยุติธรรมต่อแก่คนตาย ว่าคนสั่งฆ่า ต้องได้รับเหตุ ผู้มีส่วนฆ่า ต้องไม่ได้เป็นรัฐบาล พรรคการเมื องที่มีส่วนเข็นฆ่า ต้องได้รับโทษไม่ใช่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรี เราไม่ยอมใช่ไหมพี่น้อง เราไม่ทนใช่ไหมพี่น้อง พอกันที อยู่ใต้อำนาจเผด็จการ พอกันทีเผด็จการจำแรงในคราบพรรคการเมือง และพอกันทีใครก็ตามที่มีส่วน ในการเข่นฆ่าพี่น้องเรา มันผู้นั้นต้องได้รับโทษอย่างแน่นอน นักการเมืองก็พูดง่ายๆลืมมันเถิดพี่น้อง ปองดองเถิดพี่น้องคุณก็พูดได้ก็คนที่ตายมันเป็นประชาชนไม่มีนักการเมืองในพื้นที่แม้แต่เพียงคนเดียว คนที่ตาย ก็คือประชาชน คนที่เจ็บ ก็คือประชาชน คนที่สูญเสีย ก็คือประชาชน มีแต่ประชาชนที่เป็นผู้สูญเสียนักการเมืองคุณเสียอะไรบ้าง คุณเสียอะไรบ้างถึงเที่ยวมาเรียกร้องให้เราลืม คุณอาจจะถูกจองจำแค่ไม่กี่เดือนแต่ประชาชนที่ตายเขาไม่มีวันฟื้นอีกแล้วคุณได้ยินไหม
พ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ กิจกรรมของเราในวันนี้เราออกมาเรียกร้อง